เราภูมิใจการบินไทยของเรา
กลับมาเกาะกระแสโลกกันต่อในช่วงที่สองค่ะสำหรับเทคโนโลยีเครื่องพิมพ์แบบสามมิตินะคะก็มีการพัฒนาแล้วก็วิจัยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วค่ะแต่ว่าถ้าพูดถึงในชีวิตประจำวันของเรานี้
ครับ
เราอาจจะยังไม่ค่อยได้เห็นผลิตภัณฑ์หรือว่าสิ่งของที่ทำมาจากเครื่องพิมพ์สามมิติแบบนี้เท่าไหร่ค่ะเพราะว่าในวงการต่างๆ
อืม ครับผม
โดยเฉพาะในวงการการแพทย์ยังต้องได้รับการวิจัยแล้วก็พัฒนาอีกมากค่ะ
อืม อืมครับแต่ตอนนี้นะครับทางพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษเนี่ยได้นำเอาสิ่งของหรือว่าสิ่งประดิษฐ์เนี่ยที่ถูกสร้างขึ้นมาจากเจ้าเครื่องพิมพ์สามมิตินี้นะครับนำออกมาจัดแสดงนะครับหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยถ้าสามารถนำมาใช้ได้ในชีวิตจริงๆเนี่ยรับรองได้ว่าจะต้องมีประโยชน์อย่างมากเลยทีเดียวนะครับจะมีอะไรบ้างนั้นไปติดตามกันเลยครับ
ค่ะ อือฮึ ใช่ค่ะ เครื่องพิมพ์สามมิติค่ะกำลังมีบทบาทในชีวิตประจำวันของผู้คนมากขึ้น เห็นได้จากผลิตภัณฑ์กว่า หกร้อย ชิ้นนะคะในงาน Printing the Future ค่ะ ซึ่งเป็นการรวบรวมเอาผลงานจากเครื่องพิมพ์สามมิติเหล่านี้ มาจัดแสดงไว้ที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ของกรุงลอนดอนค่ะ ซึ่งนอกจากถูกนำมาใช้ในแวดวงของศิลปะแล้ว ยังถูกนำมาใช้ในเรื่องของการแพทย์ด้วย ที่แพทย์นะคะเขาเชื่อว่าจะสามารถต่อยอดผลิตเป็นอวัยวะเทียมเพื่อผู้ป่วยในอนาคตได้ค่ะ
ครับ อืม ครับผมเมื่อก่อนการผลิตอวัยวะเทียมนี้เป็นเรื่องที่ไม่สามารถจะเป็นไปได้เลยนะครับแต่ด้วยเทคโนโลยีของเครื่องพิมพ์สามมิติทำให้การสร้างสรรค์โมเดลรูปแบบต่างๆเนี่ยเป็นไปได้อย่างง่ายดายนะครับซึ่งนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยต่างๆรวมถึงสถาบันการแพทย์นี้นะครับกำลังเร่งพัฒนาผลงานของตัวเองเห็นได้จากโมเดลที่นำมาจัดแสดงในงานนี้นะครับมีหลากหลายเลยนะครับตั้งแต่กะโหลกศีรษะไปจนถึงอวัยวะภายในอย่างเช่นกระเพาะปัสสาวะเป็นต้นนะครับ
อืม ค่ะ อือหือ ค่ะคุณจอห์นฮันต์นะคะเป็นนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยลิเวอร์พูลค่ะเขาบอกว่าสิ่งที่ท้าทายที่สุดนะคะในการสร้าง โมเดลอวัยวะ
The most important thing about
เทียม จากก็คือการสร้าง
the opportunity with three D printing
โมเดลอวัยวะเทียมจากเซลล์ที่มีชีวิต
is to
อืม
นั่นเอง เพื่อ
create a
ครับ
ที่จะเป็นทางเลือกให้กับผู้ป่วย
living space
ในอนาคตค่ะ
for the cells. So
โดยที่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็หวังว่าอวัยวะพวกนี้จะสามารถทำงาน
we've moved forward from simply using metals and polymers
เป็นปกติภายในร่างกายของผู้ป่วย
as a replacement part for the body.
ได้แล้วก็จะสามารถ
We're now using them.
เจริญเติบโตตามร่างกายของผู้ป่วยได้ด้วยและอวัยวะหนึ่งที่ตอนนี้เขาบอกว่าใกล้ประสบความสำเร็จเต็มทีแล้วก็คือกระเพาะปัสสาวะค่ะ
ครับ อืมครับผมเอ่อในอนาคตอันใกล้นี้นะครับอีกไม่นานเนี้ยเชื่อกันว่าคาดกันว่านะครับนักวิทยาศาสตร์จะสามารถสร้างเอ่อหรือว่าผลิตตับเทียมขึ้นมาโดยใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งร้อยสี่สิบสองวันเท่านั้นนะครับเพื่อที่ผู้ป่วยเนี่ยจะได้ไม่ต้องรอผู้บริจาคและตับที่ได้นะครับก็จะมีขนาดเหมาะสมกับผู้ป่วยด้วยที่สำคัญนะครับวัสดุในการพิมพ์ก็คือเซลล์ของผู้ป่วยนั่นเองอย่างไรก็ตามนะครับกว่าเทคโนโลยีนี้จะถูกนำมาใช้จริง
อืม ค่ะ อืม
ก็คงต้องรออีกหลายปี
อือฮึ
แต่สำหรับผู้พิการแขนขาตอนนี้นี่นะครับมีอวัยวะเทียมน้ำหนักเบาที่ผลิตโดยใช้เครื่องพิมพ์แบบสามมิตินี้มาแทนที่ขาเทียมในรูปแบบเก่าๆแล้วนะครับที่ช่วยให้การเคลื่อนไหวเป็นไปได้อย่างสะดวกยิ่งขึ้นด้วยครับ
ค่ะ ค่ะและนอกจากในวงการแพทย์แล้วค่ะก็ยังมีผลิตภัณฑ์ที่ออกแบบมาเพื่อใช้เป็นชิ้นส่วนบนยานอวกาศด้วยค่ะที่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาบอกว่าผลิตมาจากไทเทเนียมซึ่งทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัยนอตติงแฮมค่ะเขาอยากที่จะให้อุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยมีการนำไปใช้จริงติดตั้งจริงบนยานอวกาศเพื่อที่จะไปสำรวจบนดาวอังคารค่ะพร้อมกับชูจุดเด่นด้วยว่านอกจากเรื่องของการที่มีน้ำหนักเบาทนต่อสภาพอากาศได้เป็นอย่างดีแล้วยังจะช่วยลดต้นทุนในการผลิตยานอวกาศได้อีกด้วยค่ะ
อืม ครับ อืม ครับผมในส่วนของงานศิลปะนี่ก็ไม่น้อยหน้านะครับมีศิลปินจำนวนมากเลยนะครับใช้เจ้าเชือกเอ่อเจ้าเครื่องพิมพ์สามมิติเนี่ยผลิตเป็นผลงานออกมานะครับให้ผู้คนได้ชมกันทั้งเครื่องประดับเอ่ยตกเครื่องตกแต่งบ้านด้วยนะครับแล้วก็ของใช้ขนาดเล็กโดยผลงานที่เรียกความสนใจได้ดีชิ้นหนึ่งก็คือจักรยานสีขาวคันใหญ่ที่หลายคนไม่เชื่อนะครับว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์เนี่ยจากเครื่องพิมพ์จริงๆนะครับทั้งนี้ศิลปินไม่ได้สร้างสรรค์ขึ้นมาเพื่อให้นักปั่นทดลองขับขี่แต่อย่างใดนะครับแต่เพื่อให้ผู้ชมงานเห็นถึงประสิทธิภาพของเทคโนโลยีเครื่องพิมพ์ว่าใช้ในการสร้างสรรค์อะไรก็ได้นะครับ
อือหือ ค่ะ อืม ค่ะ อื ม ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งงานจัดแสดงสินค้านะคะที่จะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจและกันให้กับนักประดิษฐ์ว่าให้คิดนอกกรอบซึ่งงานนี้ค่ะเขาจะจัดไปจนถึงเดือนมิถุนายนปีหน้าเลยค่ะ
อืมครับ อืม อืมครับแต่ก็ไม่มีการเปิดเผยนะครับว่าค่าใช้จ่ายในการพิมพ์ด้วยเจ้าเครื่องพิมพ์สามมิติเนี่ยสูงหรือว่าน้อยแค่ไหนนะครับแต่สำหรับในวงการแพทย์นี่ต้องบอกว่าน่าจะคุ้มค่ามากๆนะครับเอาอวัยวะขึ้นมาทดแทนของที่สูญเสียไปนะครับเอาละครับพักกันอีกสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาในช่วงสุดท้ายของเกาะกระแสโลกครับ
อืม ใช่ค่ะ อืม ค่ะ